สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับ ช่องนะครับชัยดวงเฮงทุกๆท่านกันเลยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในที่ในคลิปนี้กันแล้วหลายๆท่านก็ถามกันเข้ามานะครับ ซึ่งงวดที่แล้วก็นี่แหละนะครับที่ออก 37 เนี่ย นะครับ ก็นำสูตรนี้ไปใช้นะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเนาะมา 990 นะครับ เน้นล่างเลย นะครับเนาะ7กับ7นะครับ7890เนาะในหลัก 10เนี่ยเน้นล่างตรงๆก็ถูกก็โชคดีกันไป37 เลขออก 37 ต้องใช้ในสูตรนี้นะฮะแต่ออกบนหรือออกล่างต้องนำสูตรนี้ เดี๋ยวนึกว่าถัดไปถ้าออก 37 ก็เดี๋ยวมาใช้ในสูตรนี้กันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนี่ย0 0 กับ 3 เนี่ยเน้นในหลักร้อยนะฮะเน้นในบนก็มาบนในที่ในศูนย์นะครับเนาะหลายๆท่านถามในสูตรนี้เดี๋ยว 37 มาใช้อีกแล้วกันนะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยออก 90 นะครับเนาะอ่ะสำหรับในหวยที่ออก 90 นะครับออก 90 ก็นะครับซึ่งในช่วงล่าสุดเนี่ยออก 90 นะครับก็ไปเอางวดก่อนหน้ามาด้วยเนาะ2 3 2 5นะครับ3 7 1 0 0 3 9 0 5 7เนาะในงวดล่าสุดนะครับก็มีในงวดก่อนหน้านี้ช่วงก่อนหน้านี้ที่ออก 90 นะครับแต่ไปออกบนนะครับก็จะเป็นในที่ 7 6 4 2 7 1ถัดมาออก 1 6 9 4 9 0งวดถัดมาหลังจากออก 90 แล้วนะครับออกไปในที่ใน 512 นะครับ 552 นี่แหละครับอันนี้ออกล่างออกบนใช้ได้ด้วยกันเลยนะครับก็ขอให้มันใช้ได้อีกต่อเนื่องแล้วกันก่อนหน้านี้ก็มีออก 90 เหมือนกันนะครับ 7 2 4 3 2 2 9 3 9 0 5 5 9 9 3 8นะครับเนาะอ่ะนี่แหละนะครับ ก็อันนี้ออกบนก็ออกบนเหมือนกันเนาะนะครับถัดไปเลยนะครับอันนี้ออกล่างเนาะออกล่างเหมือนกันกับช่วงล่าสุดเลยนะฮะ8 8 8 1 8 6ถัดมาออก 6 0 9 0นะครับแล้วก็2 4แล้วก็จะเป็นที่ 0 1 9 9 2 2นะครับอันนี้ก็ออกล่างเนาะนะครับถัดไปก็ออกบนนะฮะช่วงสุดท้ายแล้วออกบนนะครับก็จะเป็นที่ใน9 4 1 0นะครับ4 4ถัดมาเป็น2 3 2 2 9 0นะฮะแล้วก็จะเป็นที่1 3 1 2 58 นะครับ นี่แหละนะครับสำหรับในเลขที่ออก 90 ไม่ว่าจะเป็น 90 บนนะครับหรือ 90 ล่างนะครับก็นำสูตรนี้ไปใช้นะครับยังไงก็ขอให้นะครับเดินดีเข้าอีกต่อเนื่องแล้วกันนะครับแบบถ้าอาจจะไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับเนาะ อาจจะเอาเลขใกล้เคียงนี่แหละนะครับเลขพี่เลขน้องเท่าที่ดูตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่ในเลข 2 กับเลข 3 นะครับ เลข 2 กับเลข 3 เท่าที่ดูตรงนี้ก็มาแทบจะทุกงวดเลยนะครับเนาะ2กับ3เนี่ย มา 2 มา 3 มา 2 มา 2เนี่ย นะครับอ่ะเด่น ตัวเด่น 2 กับเด่น 3 แล้วกันนะครับเนาะอ่ะจากเท่าที่ดูเข้าไปลึกๆอีกนะมีดูเข้าไปลึกๆอีกนะก็จะได้ในตัวเด่น 2 ตัว นะครับ2ตัวมา 1 ตัวนะครับ2ตัวมา 1 ตัวก็คือนำนะครับงวดก่อนหน้า หลักร้อยนี่ หลักร้อยหลักร้อยหลักร้อย ล่าสุดก็หลักร้อยเป็น 7 ตรงนี้นะครับหลักร้อยไปเพิ่มแต้มนะครับนะครับหลักร้อยไปเพิ่มแต้ม ตรงนี้2 2เพิ่มไปเป็น3นี่ก็มา2มาบนมาล่าง อันนี้2เพิ่มไปเป็น3นี่ก็มา3อันนี้1นะครับ1เพิ่มไปเป็น2นะครับนี่ก็มา2อันนี้เหมือนกัน0เพิ่มไปเป็น1นี่ก็มา1นะครับ เท่าที่ดูแล้วนี่ก็มาหลัก10นะครับเนาะ นี่มาหลัก10อันนี้ก็3 3ก็มาหลัก10นะฮะ2 2นี่ก็มาหลัก10อันนี้1 1ก็มาหลัก10ล่างนะครับเนาะอ่ะล่าสุดก็แสดงว่า7กับ8 7 8นะครับหลัก10หลัก10บนล่างเนาะ นี่แหละ7กับ8นะครับเด่น2หรือจะมาจับ7 2 7 3 7นะ8 2 8 3นะครับก็ได้เนาะนะครับเท่าที่ดูแล้วนะครับซึ่งก็เอางวดเดียวกันเลยนะครับนำไปเพิ่มแต้ม นะครับ เมื่อกี้เด่น2ตัวมา1ตัวเอาหลักร้อยนะครับ ตัวที่จะมาจับก็คือเอาหลักพันนะครับ หลักพันตรงนี้อ่ะ4เนี่ย นะครับอันนี้ก็7อันนี้ก็8อันนี้ก็1เนี่ย เอาหลักพันไปเพิ่มแต้มนะครับตรงนี้ก็จะได้ในที่ได้4 4 5 6 7 8เนี่ยเพิ่มไปให้ได้5ตัวเด่น นะครับนี่2 2 5นี่ก็ออกนะครับ อันนี้เหมือนกันนี่หลักพันเป็น7ก็จะได้ที่ใน7นะครับ7 8 9 0 1นะเพิ่มให้ได้5ตัวเด่น นะครับเนาะเนี่ยก็3 3 8นี่ อันนี้มาบนมาล่างอันนี้มาบน ช่วงนี้เหมือนกัน8เนี่ย นำ8ในหลักพันงวดนี้นะฮะเพิ่มแต้ม8 9 0 1 2นะครับผลออก2 2นี่2 2ก็มาบนเหมือนกัน นี่ถ้าไล่ดูแล้วก็อ่ะบนมา3ช่วงเลย นี่ครับแล้วก็ตรงนี้นะครับนำหลักพันก็คือ1นะครับ1ไปเพิ่มแต้ม1 2 3 4 5นะครับก็ผลออก1 2เนาะ1 2อ่ะมา1แต่ออกมาล่าง แต่ออกมาตรงๆนะครับแสดงว่าล่าสุดนะครับนำในหลักพัน ตรงนี้ก็คือ3นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะได้ที่ใน3 4 5 6 7นะครับจับคู่กันกับในตัวนี้ นะครับก็จะเป็นในที่ใน7 7 8นะครับเอาไว้ ตั้งไว้ในหลัก10นะครับ แล้วก็3 3นะครับ7 3 8 3นะครับ7 4 8 4 7 5 8 5นะครับ7 6 8 6 7 7 8 7นะครับ อ่ะลองนำไปจับแล้วกันถ้าเท่าที่ดูในตรงนี้แล้วมันก็มาชนในที่ในเด่น3ชนในเด่น3หรือใครทุนน้อยก็อาจจะเน้นไป2ชุดนี้2คู่นี้ก็ได้นะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกบางทีหวยออกมาแล้วนะครับก็อาจจะไม่มีตัวเลขในนี้เลยก็มีอาจเป็นไปได้นะครับย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะใครชอบนำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนำเงินที่ถูกหวยโชคดีเนี่ยไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเรื่องแบบนี้ใช้ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะครับคนไม่ถูกนี่ซื้อยังไงก็ไม่ถูกนะงวดที่แล้วนี่ก็นั่นแหละนะครับสลับในที่ใน37เนาะเนี่ย ก็เลขมันออกคล้ายๆกันเหมือนกันนะครับก็นำนี่แหละสูตรนี้ไปใช้นะครับ ย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะฮะเนาะ แต่ถ้าถามผมชอบในเด่นในชุดไหนนี่ผมว่า ในเด่น5กับเด่น6ในหลักหน่วยเนี่ยก็ถือว่ามีลุ้นนะฮะเนาะ เนี่ยในชุดนี้เนาะ ออกเลขเดิมไหมก็อาจจะออกเลขเดิมหรือเปล่านะ75ก็เคยออกมาแล้วนะครับเนาะ75 57นี่แหละ เคยออกมา2ช่วงติดๆนะฮะเนี่ย57เนี่ย57เนี่ยออกมานะครับอันนี้เป็นสูตร57ตรงๆแล้วก็ขอให้โชคดีนะครับถูกเหมือนในรอบที่แล้วแล้วกัน90นะเน้นล่างก็มาล่างตรงๆนะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ